นะฮะ
โอ้โห สำหรับรางวัลต่อไป
ไม่ต้องรอแล้วคราวนี้
หมายเลข 21 หน่วยไก่ย่างค่ะ เสียงตบมือดังหน่อยเร็ว เอาพี่หนุ่ยมาเร็วๆพี่หนุ่ยมาเร็วๆค่ะ จะได้บันเทิงกันต่อนะจ๊ะพี่หนุ่ยจ๋าหนุ่ยไก่ย่าง หนุ่ยไก่ย่างอยู่ไหมคะ นับหนึ่งนับหนึ่งนับหนึ่งจงจงแล้วมาจงจง <laughs> มาเร็วๆมาเร็วๆตุ้ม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 จุงจิงจุงจิงแล้วมาจงจงจิงแล้วมาไม่ใช่ หยอกเล่นพี่หนุ่ยพี่หนุ่ยไก่ย่างค่ะมาเลยหนุกหนานกันนะคะ วันนี้นะฮะปาร์ตี้ปีใหม่นะฮะตลาดบ้านปทุมเนาะโอเคขอบคุณมือถ่ายด้วยนะคะสำหรับพี่นิด้วยนะคะที่ถ่ายคลิปให้กับหนูต้นน้ำเชิญยิ้มด้วยนะคะขอบคุณครับ อ้าวเอามองกล้องมองกล้องหมายเลขที่ออก อ้าว